ว่าผูกผมไม่ได้จริงหรือเปล่า
ไหน ดูซิ
เอาดูซิ
อันไหนผูกดูซิ
ดูซิผูกไม่ได้จริงไหมลองมาดูซิ
ถ้าเปียสวยๆนะ
เอามือปัดเอามือปัดนิดนึง
มือปัดมือปัด ผูกผูกผูก
ไหนลองดูซิ
เดี๋ยว มาผูกตรงนี้สวยๆดีกว่า
ลองดูลองดู เบลลี่มาแล้วเล่นกับเบลลี่ต่อดีกว่า
เล่นกับเบลลี่ดีกว่า
เล่นกับเบลลี่ดีกว่า
เรื่องเหรอ เรื่องนี้แล้วกัน
เอาไหนดูซิผูกไม่ได้เหรอ
มันเลี้ยงแต่คนป่า มือวางก็ตามใจ
แล้ว
<laughs> เนี่ยผูกเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
ไม่สนใจ เอามือมาปัดปัดนิดหน่อย
ใช่
เงียบก็เรียก
ป๊าป๊าช่วยหน่อย
สวยแล้ว
ช่วยอีกแล้วนะตัวนี้นะ
ไม่ทำนะ ป๊าป๊าช่วยหน่อย
เอาผูกอีกจุกหนึ่งนะ ข้างบนนะสวยๆ
ไปแล้ว ลั่นละลั่นละ
ได้แล้วแม่
โอ้
เอาไหนมาเล่นกับเบลลี่ดีกว่า
ระวังหัวชนเหลี่ยม
เบลลี่ไหมเล่นกับเบลลี่ไหม
โอ้